มาถึงแล้วค่ะ วัดสันติวนาราม หรือวัดที่มีดอกบัวกลางน้ำนะคะ
ถึงแล้วนะคะ วัดสันติวนาราม หรือวัดป่าดงไร่ ที่จะมีไฮไลท์ก็คือดอกบัวกลางน้ำ อุโบสถเป็นรูปดอกบัวกลางน้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แต่ไก่เยอะมากเลยนะวัดเนี้ย ไก่ตัวเล็กๆอ่ะ เหมือนไก่แจ้ แล้วก็วัดร่มรื่นดีมากเลย แล้วมันมีน้ำอยู่ใกล้ๆ แล้วมันถึงแดดจะจัด แต่ว่าอากาศดีค่ะ เย็น ลมพัดแล้วความเย็นจากน้ำ เย็นสบายเลย ไปเข้าไปอุโบสถก่อนแล้วกันเนาะ ไป คือสีก็จะเริ่มลอกๆแล้วนะคะ ก็คือวัดก็อาจจะดำริอยากจะทาสีอุโบสถใหม่ มีพญานาคสององค์ ถึงไหม เห็นพญานาคแล้วดี อ้าว แล้วลำตัวเอี้ยวไปไหน นู่นไปนู่น ตรงนั้นอะ ตัวว่าไปได้ไหม หรือว่าเป็นกุฏิพระ อ๋อ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้เป็นอุโบสถเนาะ อะไรนะ ใบเสมาเนาะ <laughs> พอได้ไปดูใบเสมาแล้วก็เลยเหมือนรู้เรื่องใบเสมานิดนึงนะ ต้องมีใบเสมาปักรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในใบเสมาปักอยู่กลางน้ำเลย สองด้าน กลมๆนี่คืออะไรอ่ะ ลูกนิมิตเหรอ เข้ามาดูเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีคนเลย อันนี้คือพระประธานที่พระอุโบสถกลางน้ำนะคะ มีพระบรมสารีริกธาตุด้วย แต่กลางอุโบสถนี่ คือมีประตูล้อมรอบ แล้วอยู่กลางน้ำแล้วเป็นวงกลมแล้ว ลมเข้าเย็นมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ พญานาคเหรอ น่ารักจัง เฮ้ย ทำไมพญานาคมีขาด้วยอ่ะ เนี่ย ใช่พญานาคไหมทุกคน คือ ขึ้นไปข้างบนไม่ได้เนาะ เราเป็นผู้หญิง เนี่ยค่ะ คือเป็นสัตว์หิมพานต์เหรอ หรืออะไร น่ารักดีนะ อยากไปถ่ายใกล้ๆอ่ะ
ทางนี้มันมีลานมีป้ายบอกว่ามาลานธรรมนะคะ ก็เลย อยากรู้ว่ามีอะไรก็เลยเดินมาดู จะสังเกตว่า น่าจะไม่ค่อยมีคนมานะคะ <laughs> พี่หมีดูจอมปลวก เขากำลังจะเติบโต เหมือนเจดีย์เลย เออ ใช่นี่ลูกยาง <coughs> เอาใหม่ตัวไปโยนใหม่ที่ตัวสูง เอาแห้งๆมันจะค่อนข้างปิวนานอย่าเพิ่งนะ เนี่ยเอาอันเนี้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค เนี่ย
นี่ไง
โอ้ยเนี่ยน้องโดนรถทับแบนน่ะ นะ นะ ตัวต้องจับภาพให้ทันนะ 1 2 3ไวไหม
ไหว
มันหนักหัวมันใหญ่ โอ้ต้นไผ่ รู้สึกไหมว่าเหมือนมีฟาง เขาคิดว่าน่าจะเอาสัตว์อะอย่างวัว เอามา ผูกไว้แถวนี้หรือเปล่าให้เขากินหญ้า กินฟาง จงทำดี ดีกว่า ได้ยินเสียงนกไหม โอ้โห พี่หมีดู ตรงนี้ดีมาก <laughs> จงทำดีดีกว่าขอพร คมไหมล่ะตัวว่า สงสัยต้องไปทำภาพ slow motion เอ้าถือไว้ เยอะมากเลยนี่ เขาเรียกลูกยาง แต่รถน่าจะมีรถเข้ามานะ หัวน้องแบนหมดเลย
อึ๊บโอ้นี่เต็มเลย เหมือนลูกยางนาเนาะแต่ลูกยางนาจะใหญ่กว่านี้ มันมีอยู่ต้นอยู่ที่บ้าน มีต้นยางแถวแถวบ้านต้นหนึ่งอยู่ไกลนะไกลจากบ้านมาก แต่มันปลิวมาที่บ้าน แล้วพ่อก็ อุ้ยสวยอะเอาอีก แต่พ่อก็ ปลูกใส่กระถางเล็กๆไว้ขึ้น ตอนนี้ต้นสูงมาก ทะลุกระถาง แล้วก็ยังเก็บไว้เพราะพ่อเสียไปแล้วนะคะ ก็ ท่านอุตส่าห์ปลูกไว้เนาะก็จะได้คิดถึงท่าน อยู่ที่หลังบ้านนั่นแหละ อันนี้สองสาม เอ้ยสวย เยี่ยมมาก เดี๋ยวเขาจะทำ slow motion ดู อุ้ยพี่หมี มีประตูต้นไม้ด้วยเห็นไหมตืดตืดสองอัน สาธุ ฉากจบคลิปใส่เพลง อะไรนะ ไปออกสูง อ๋อ ใช่